สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ไปที่ไหนแล้ว มีความสุขครับก็ มาบ่อยนะมาบ่อยที่นี่ พ่อค้าแม่ค้าและทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใส เซอร์ไพรส์จริงๆได้ของอร่อย มารับประทานทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาว ผลไม้นะครับ ไอศกรีมสิบบาทโอ้โหถูก ชื่นใจชื่นใจชื่นใจมีความสุขครับ พาทุกท่าน มา ไหว้พระ ทำบุญ เพลินเพลิน อย่างมีความสุขสบายใจครับ อาจได้ข้อคิด อะไรบ้างจากที่นี่ที่นี่ที่นี่ครับ จากวัดนี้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  ก็ นำทุกท่านนะครับ ให้มา ไหว้พระมาทำบุญนะครับ มามีความสุข นะครับ ในสถานที่เป็นสิริเป็นมงคล นะครับก็คือวัดวาอารามต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็สถานที่ที่ทำให้เรา สถานที่ที่ทำให้เรามีความสุข นะครับเช่น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับนี่คือหลักๆเลยครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ไม่ลืม นำข่าวดีข่าวบุญเป็นกุศลเป็นสิริเป็นมงคลฟังแล้วชมแล้วมีรอยยิ้มนะครับอาจถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยหรืออาจจะมีประโยชน์เพียงนิดเดียว นะครับรายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดก็จะ มานำเสนอ อย่างที่พบที่เจอที่เห็นมาตลอดครับ มาเที่ยวไหว้พระ อย่างมีความสุข ได้เห็นพระพุทธรูป มีพุทธลักษณะงดงามศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งของญาติโยมของประชาชนแถบนี้จำนวนมากๆ ทางวัด
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ออกเสียงด้วยนะอามหากัง
อามหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
คุณพระพุทธเจ้า
มีคุณพระพุทธเจ้า
เป็นพระประธาน
เป็นพระประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
บาท
บาท
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
จตุปัจจัยสี่
จตุปัจจัยสี่
ของสัพพบริวาร
ของสัพพบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์ความสุข
เพื่อประโยชน์ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณแม่คุณพ่อ
มีคุณแม่คุณพ่อ
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
และปัจจุบัน
และปัจจุบัน
ทุกทุกท่าน
ทุกทุกท่าน
ครอบครัวลูกหลาน
ครอบครัวลูกหลาน
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
ให้แก่
ให้แก่
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์
พระ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระสงฆ์สามเณร
พระสงฆ์สามเณร
พระพุทธสาวก
พระพุทธสาวก
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระธาตุเกตุมดี
พระธาตุเกตุมดี
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
พระธาตุ
คนดีทำความดีง่ายๆ คิดอะไรเป็นเรื่องราวสิ่งดีๆทั้งนั้น ดีทั้งนั้น ผมฟังแล้วผมก็ชื่นใจนะครับ ผมฟังแล้วผมก็ชื่นใจนะครับ แม่พระท่านให้พรก็ สาธุ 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 <laughs> นะครับ อินเนี่ย อิน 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 อินไปกับบรรยากาศธรรมะธรรมโม บรรยากาศของวัดวัดนะครับ บรรยากาศของวัดวาอาราม ชื่นใจ มงคล สามสิบแปด ประการอย่างหนึ่งแน่ๆครับ วัดแห่งนี้ ยังความชื่นใจปิติใจของครอบครัว บิ๊กแอด ที่